โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นนะคะในโหมดที่เข้ามาใหม่ ไม่ใหม่นะคะ เข้ามานานแล้วนะคะ นั่นก็คือที่เป็นโหมดฮาโลวีนนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น มีเมืองนะคะที่มันลงไปแล้วได้การ์ดเลยนะคะ ก็คือ Strangetown นะคะ ก็คือเมืองแปลกนั่นแหละนะคะ ที่ มีอยู่2ที่นะนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะรอดชีวิตออกไปได้หรือเปล่านะคะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาร้านเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง เราขอแนะนำร้าน Golden เติมเกม ร้านเติมเกมราคาประหยัดและปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะทางร้านเนี่ยใช้เพียงแค่เลข UID และชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะคะ โดยทางร้านนะคะมีบริการเติมทั้ง UID ไทย และ UID ต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้ที่ Facebook Fanpage Golden เติมเกม หรือ add ไลน์ไปที่ @golden เติมเกม อย่าลืมแอดกันด้วยนะคะ ระวังจะหากันไม่เจอนะ
แล้วก็ อันนี้เนี่ยนะคะจะเปิดให้เล่นถึงวันที่
We will be taking off soon.
14 นะคะพฤศจิกายนเนาะนะคะ
Be prepared.
ก็หลังจาก 14 ก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่แล้วนะคะ โดยที่ถ้าเราอย่างที่บอกนะคะ เราหลายคนอาจจะรู้แล้วแหละนะคะ เวลาเราลงไปเนี่ย เราก็จะได้บัตรเกิดมานะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปตามหาเลยนะคะ ซึ่งตอนแรกอะมันยังปลอมตัวไม่ได้ใช่ไหมทุกคน แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าทำให้เราเนี่ยปลอมตัวได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปปลอมตัวกันนะคะ ไปปลอมตัวกันว่า มันจะเนียนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปลองดูกันเนาะนะคะ วันนี้เราแต่งตัวมาแบบเข้ากับธีมฮาโลวีนจ๋าเลยนะคะ เป็นพยาบาลมัมมี่สาวกวางน้อย เป็นไงชื่อชุดของเรา <laughs> โคตรจะดี แล้วก็เราขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้ PUBG Mobile เนี่ย ทาง PUBG Mobile เนี่ยค่ะ มีอีเวนต์นะคะ หรือว่ากิจกรรมนะคะ ให้เราร่วมสนุกกันนะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในวันที่ 24 ตุลานะคะ ถึงวันที่ 30 ตุลาคมนี้เนาะนะคะ ก็เป็นกิจกรรมHalloween นะคะ Costume Fright Fest นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นการร่วมกิจกรรมง่ายๆนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยนะคะ แต่งตัวในแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลกหรือว่าน่ากลัวนะคะ ในรูปแบบของเราเองนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ กับมุมนะคะ ที่ตกแต่งสวยงามนะคะ ตรงไหนก็ได้ที่เราชอบนะคะ ใน Strangetown หรือว่าเมืองแปลกนั่นแหละนะคะ แล้วก็ทำการโพสต์ภาพนะคะ โพสต์ภาพลงไปในโซเชียลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Twitter นะคะ อะไร Instagram นะคะ หรือว่า Facebook นะคะ โพสต์ลงไปเนาะนะคะ แล้วก็ แฮชแท็กนะคะ แฮชแท็กที่เป็น PUBGMFRightFest นะคะ แล้วก็ แฮชแท็กนะคะ contest นั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงถ้าเป็นใน Twitter เนี่ย เราก็ @PUBGMobile ด้วยนะคะ เพราะว่า Twitter เนี่ยของ PUBG ก็เพิ่งเปิดมาเนาะนะคะ ก็ยังไงก็ลองไปร่วมสนุกกันนะคะ ก็คือได้รับรางวัลด้วยนะทุกคน แค่ได้เข้าร่วมเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับรางวัลแล้วนะคะ แค่เราเข้าร่วมนะ เราก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับแล้ว อันนี้เราโดดไม่ถึง <laughs> ต้องกระตึบกระตึบไป นะคะ แค่เข้าร่วมก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัลแล้วนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมไปร่วมสนุกนะคะ กับกิจกรรมดีๆที่ PUBG ได้จัดขึ้นให้เราเนาะนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีเกมเพลย์ยาวๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เขาเพิ่งแบบให้เราแบบแปลงร่างได้เมื่อไม่กี่วันมานี้เองอะ <laughs> นั่นไงยิงกันอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวหาเกาะก่อนแป๊บ คือเรา อีเวนต์เนี่ย เราเสียอยู่อย่างเดียวเว้ย เรารู้สึกว่ากล่องมันสูงไป แล้วเวลาเราจะหยิบของเนี้ย มันหยิบติดยากมากเลยทุกคน เนี่ย แบบ ไม่รู้นะ เราว่าถ้าแบบแก้กล่องให้เตี้ยกว่านี้ก็จะดีนิดนึง <laughs> อันนี้เราว่ามันสูงไปหน่อย โอเค ได้ละ ก็จะ รอดักซุ่มยิง
Help!
เรียบร้อยเป็นหนึ่ง ใกล้ๆเลยอะ โดดขึ้นหลังคาไปก่อน รอดักซุ่มยิงไง เยอะนะนี่ นัวจัง ปกติลงมาไม่เคยรอดเลยนะตรงเนี้ย <laughs> เราลงมาเราไม่เคยรอดเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปข้างหน้าดีกว่า อย่าล่วงนะ อย่าล่วงนะ พาเชย ฮึบ โอเค เนียน คือถ้าเราแปลงร่างอยู่บนหลังคาคนจะเห็นเราปะ เอาดีๆ คนจะเห็นไหม แปลงเลยแล้วกัน เนี่ยทุกคนเราสามารถแบบ แล้วก็แคปไปได้เลยนะ <laughs> แคปไปเล่นร่วมกิจกรรมกับ PUBG Mobile นะคะ ในเมืองอันนี้แหละนะคะ หามุมสวยๆ เคลียร์คนเสร็จแล้วหามุมสวยๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราขอเคลียร์คนก่อน ตรงนี้ตัวหนึ่ง เราจะยังไม่ยิง เพราะว่าถ้ายิงเนี่ย เราซ้ำไม่ได้แน่เลยว่ะ เราว่ารอให้เขาออกมาที่โล่งกว่านี้ก่อน เขาไม่ได้เรียกติ่มนะ เขาเรียกเอาชัวร์ นั่นอีกตัวหนึ่ง นั่นแน่ ป๊อปเป็นในตัวนั้นไม่เนียนเลยอะ เห็นนะเว้ย มาละ มาอีก มาอีก กลัวหลังมาจัง <laughs> เนียนมากมั้ง หาไม่เจอหรอกเพื่อน เราเนียนกว่า เราเนียนกว่า โอเค ยังยิงไม่ได้รอก่อน ซ้ำตัว ขอบคุณสำหรับคิวครับ
Watch out!
ตรงนี้เพื่อน โอเค ซ้ำก่อน น่าจะยังเหลือนะ หมดเยอะจังอะ เรียบร้อย เพื่อความชัวร์ พวกนี้กระสุนหมดละ ให้เราลงไปเก็บกระสุนดีกว่า จึ๊บ โอเค
Help!
พอละ
I'm being surrounded!
เช็คเพื่อความชัวร์ นั่นนึงเพื่อน เอาไปฟังกัน พักอีกแล้ว มันมีเสียงเท้า จริงด้วย
Watch out!
ข้างหน้าเพื่อน เพื่อน
Watch out!
โอซี่ โอ้ติด เอา บักอะไรตอนนี้ มาแล้ว เดี๋ยวก่อน เบอร์สี่มีคน Yo bro
Watch out!
เฮียเฮีย สองตัวแล้ว จังหวะนี้แหละ ฮึบ ขึ้นหลังคา ฮึบ เนี่ยไว้ก่อนข้างหน้า เขา พยายามหาเราอยู่นะ
Watch out!
แต่เราเดี๋ยวมาเพื่อนก่อน
Marked a location.
ตรงนี้ ตรงนี้ อีกตัวหนึ่งใกล้เรา ไฟไปก่อนนะทุกคน
Help!
นี่ หยาบละ โอ้โห แล้วไม่โดน พระเจ้า
Marked a location.
Excellent work.
Help!
มันต้องถอยออกไปข้างนอกว่ะ ไม่งั้นเขาระเบิดมาได้ นี่ไงเขาระเบิดจริงด้วย ไฟไปก่อนนะ เต็มเต็ม ว้าย เกือบแตกไปหน้า วิ่งละ อ่าฮะ เจนอนรอ ว้าย ปั๊มยาก่อน ฮู้ เบอร์3มาแล้ว ชน คนหายไปไหนหมด ไม่มี
Watch out!
โอเค flare กันไปเลยเพื่อน เยี่ยม
Excellent work.
Let's go ถ้าเดี๋ยวรถ
Watch out! Enemies ahead!
ยังยิงไม่ได้นะทุกคนมันไกลไป เดี๋ยวบอกให้เพื่อนจอดตรงนี้
Watch out!
โอเค น่าจะได้อยู่นะตรงนี้ ต้องเอาตัวนี้ให้น้องเขา มาวัดใหม่ นะ ตัวใกล้ น้องไป เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว อยู่ข้างในมั้ง จริงด้วย ข้างใน
Watch out! Watch out!
น่าจะต้องปั๊มยาก่อนนะ ปืนแรงด้วย ไป สวย เอ้าเขาชุบกันติดเหรอ อ๋อ ชูไม่อ๋อมีการ์ดเหรอ สวย เฮ้ย บักกี้ ไป
Get to the safe zone ASAP.
จอดปะวะ เฮ้ยจอดข้างหน้า
เอื้อ ร้อยนกคู่ เรียบร้อย นกคู่ เฮ้ย กำลังมันเลยไม่เป็นไรโอเคอยู่ถือว่าได้ยิง